โอ้ยไอ้หาฟัด กระท่องก็มึงละบะ
เอา
แม่ดูถ้าคุณพ่อคุณแม่เจ้าขา อยู่กันมาตั้งหลายปี เมียท้องยังไม่รู้อีกว่าเมียท้อง
ว้าย30 กว่าปีแกเอ้ยอยู่กันมา แม่ไม่มีลูกสักทีไอ้ฉันนึกว่าเมียหมดเลือดแล้ว
ดูสิคะคุณพ่อคุณแม่เจ้าขาแม่ ตัวเองหลายใจตัวเองกะล่อน <laughs> ไปมีเมียนู้นเมียนี้แล้วมาหาว่าเมียน่ะคิดว่าเมียสามสอนเมียไปท้องกับคนอื่นโธ่เอ้ยไอ้หาฟัด
โอ้ย ผมล้อเล่นนะผมหยอก
แหม อ๋อหยอกอะไรน้อยน้อยน้อยไอ้เจ้าชู้
โอ้
ไอ้กันลั่นไอ้ปิ้นปั้นไอ้เอาเด็กน้อยทำเมีย
งานดูพูดดูพูด
ไอ้เอาหลานทำเมีย
งานดูฟังดูฟัง
ไอ้หัวล้าน
หวาย
ทำไม
เดือดร้อนถึงคนข้างในแล้วครับ
เอาได้ไอ้เป็ด
ไอ้
โอ้ยตายแล้วตายแล้วไอ้เป็ดเดี๋ยว
หาเนี่ย เทกูทำไมทำไม เทกูทำไมเนี่ยฮะ
ล้าน
ทำไม
ล้านพ่อล้านแม่มึงเนี่ย
เป็ดใจเย็นใจเย็น
ป้าฟัด
ใจเย็นก่อนเป็ดใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มึงเดือดร้อน
โอ้ยไอ้หาลากเขาดิมึง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเป็ดใจเย็น
ไอ้
เทกูทำไม
อีนี่ไม่เท่าไรดอกมึงเนี่ยกูคบ
ทำไม
กับมึงจะถีบเมียกูเรื่องอะไร
มึงจะเดือดพ่อมึงเนี่ยกูฟาดตา
กับมึงจะถีบเมียคุณนายลุกขึ้นลุกขึ้นคุณนาย
มึงเทกูทำไมเนี่ยไอ้หากินเนี่ย
ลุกขึ้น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 คุณนาย
เมื่อ วุ่นวายอะไรก็กู
ว่าไอ้กดคุกเอ้ย
อีหาลาด
ไอ้สันดาน
กูออกมาอย่างงามเลยดูด้วย
โคตรแม่ง
เดี๋ยว
กูมึงด่ากู
ทำไมมึงทำไมมึงออกมาถีบกูทำไมเนี่ย
เดี๋ยว หยุดก่อนหยุดก่อน
กูจีตายย้อนมึงห้ามนี่แหละ
กับมึงจะไปกระทืบเมียกูทำไม
กูชอบแตะเมียมึง
เดี๋ยวเสีย
มึงมาถีบกูทำไมไอ้ก้นคุก
นั่นมึงด่ากูอีกเลย
ทำไมกูด่าผัวกูได้ไอ้หลายใจไอ้เจ้าชู้ไอ้กะล่อนไอ้เอาหลานทำเมียไอ้หัวลานไอ้สัมสอน
ล้านพ่อล้านแม่มึงเนี่ย
มึงทำ สอนแน่
กู
เดี๋ยว
ฮะ
นอนอยู่แต่กูมัดลงกูหัวล้านคนเดียวใช่ไหมเจ้าวาด
ทำไมมึงหัวล้านเนี่ย
ไอ้สันดานเสือกลามตามมาหากูอีก
ใช่ไหมท่านพระครู
พระครูที่ไหนล่ะไอ้สันดาน
มันหากูแม่
ทำไม
เดี๋
อีหาลากเนี่ย
ทำไม
ยวมึงเข้าใจผิดแล้วไอ้เป็ด
กูเอาใครทำเนี่ยกู
นี่กัน
ทำไม
ไปเอาพี่น้องมึงนี่
มึงเอาหลานทำเมียอุ้ยไอ้จังไรเอาแต่เด็กน้อยทำเมีย
เออนั่นมึง
โอ้ยนี่เอาอีกแก
เด็กน้อยแม่มึงนี่เด็กน้อยแม่มึง
ทำไม
อ๋อคุณนายคุณนายโอ้ยไอ้เป็ดไอ้สันดานโอ้ยเมียกูตาย
คือแ
โอ้ยยิงแต่ตัวน้อยอยู่
ม่งยิ่งเท่ายิ่งปากดี
ว้าวโอ้ย
โคตรแม่งกูเอากับใครกูไปเอากับน้องสาวมึง
โอ้ยโอ้ยยิงแต่
จังไร ไอ้หาลากเอ้ย
เดี๋ยว ยิงแต่เมียกูตัวน้อยอยู่
ดูเถอะแม่
เหมือนกันเลยมึงไปเครียดเมียกูเรื่องอะไร
มันด่ากู
เดี๋ยวในเรื่องกูสองคนเล่นเป็นผัวเมียกันกูกำลังทะเลาะกันกับเมียกูเด่นนี่
เอ้า เมียมึงนอกเครื่อง
นอกเรื่องยังไง
กูได้ยินไอ้หัวล้านว่ะ ไอ้ได้เมียเด็กน้อยว่ะกูเอากับใครกู
อ่ะเดี๋ยว
กูออกมางามๆพอมึงออกมาเนี่ยขี้เรหมดเลยไอ้จังไร
งามพ่องามแม่มึง
ทำไม ไม่เอาเด็กน้อยทำเมีย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เห็นเด็กน้อยไม่ได้เลยเจ้าช่วยจังไรใหญ่ นี่ทุกวันนี่เอาเด็กน้อยทำเมียอีกเลยแม่นี่
ไหน ไหน
นี่
มึงชี้ใคร
เมียมันน่ะ
ใครกู
นี่กำลังท้องด้วยไอ้จังไรใหญ่
มึง ช่วยกู
เอา
มึงเอา
ว่าไงอาจารย์
อีกไงมาอีกแล้ว เย้
ใครอีทิพย์เนี่ยอีทิพย์เนี่ย
ไอ้เบิร์ด
กูนึกว่าอีนางทิพย์
ทิพย์ไอ้แม่มึงเนี่ย เตะแม่งทั้งผัวทั้งเมียเลยมึงที่หนีกู อีหานี่ก็นั่งยืนพระเจ้าที่อีหา กูเห็นกันกูไม่ใช่ไรดอกกูเห็นมึงมาแล้วกูผวาทุกที
ตัวขายตัวขาย ตัวขายนั่นนี่มึง
ขายไหน
ขายหน้าขายตา
เป็นอะไร
แม่งยืนอึมครึมยิ่งแต่กูกลัวเจ้าที่อยู่
นะ นะ ผักมันเมื่อกี้มันบอกมันตดแต่
อะไรตำตูด
อีกระเทยอีกระเทยอีสารเลวแมงตดแตก แต่พอยังไงกูมายืนแต่กูเหม็นหูเน่าใครตดมึงสนีเจย
เป็ด
โคตรแม่มหนาตาก็ประดัดเสือกตดโคตรเหม็น
เฮ้ยเดี๋ยว พวกเราเล่นกันยังไงวันนี้ เล่นกันยังไงให้คนดูนั่งหาเหากันอยู่
น่ะ
กันนี่เสือเขียวนั่นกูเห็นแบกหาเหาให้เด็กน้อยอยู่นะ
<laughs> โอ้ยก็งานวาง
นั่น
ก็นั่นเด็กกูยังว่าปัดลิเก
กูเห็นนั่งแบกหาเหาให้เด็กน้อยอยู่
เอานี่มันยังแค่หาเหา
ตาแกก็ดีเนาะ
นี่ยังแค่หาเหา เดี๋ยวตีสองตีสามเดี๋ยวก็เหยียบตีนหาใส่เองอีกเนี่ย บอกว่าลิเกเล่นแจ้งไม่ดีดอกมันต้องตีสามตีไอ้ก็เลิกไปมันจะจากกันได้รอยยิ้ม
ทำไม
ดึกนะเขามันก็ค่อยดูจ้ะ
เป็นยังไง
เห็นไหมล่ะเริ่มเหยียดเลยเห็นไหมเนี่ย
นั่น
เริ่มที่เขาคอก็เริ่ม
เมื่อ
เมื่อย
แม่แกบอกว่าทำไมไม่ชวนแม่สมมุ่งมามั่ง
พี่น้อง
โอมาไม่ทัน
ไม่ต้องไปดอกเท่ารีสอร์ทนอนเลย รีสอร์ทนอนแล้วไปดูนกจานพอไปดูนกจานกลับมาก็มาเช่ารีสอร์ทจักราช
ไปดู
ถ้าไม่เช่ารีสอร์ทก็ไปหาฉันนั่น เอามาอีกแล้ว ขอเพลงอะไรจ้า ฮะ ลองพอรวยคือไงวะ
ที่ปักลองเมื่อตอนเย็นไง วอนหลวงพ่อรวย หอบใจโซโซ มาวัดตะโกกราบหลวงพ่อ
ไป20 บาททอนเดียว
รวย
<laughs> มึงเชื่อไหมว่าเตะกูไม่ถึงดอกดำนี่ว้า
กูว่าคือจิเมเตะดอกคือจิถุยใส่หนามึงละท่า
<laughs> เอาจะแก้วก็เขาลองให้แล้วละทอนหนึ่ง20 บาท
เพราะฉันละเข้าใจสมัยเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับมึงนี่กูกับเมียกูกำลังเคลียร์กัน
โอ้รุ่นนี้มึงยังเลียอยู่เลยนี่
เคลียร์เคลียร์
เลียอะไร
เอามึงบอกมึงจะยุ่งกูกำลังเลียกัน
กูบอกว่าเคลียร์ แล้วหูมึงฟังยังไงเป็นเลีย
ก็เท่าแล้วอะไรมันก็ตึงไปหมดมึงก็ต้องเข้าใจ
กูเชื่อมึงตึงจนป่องน่ะ
อะไรปองยิก
ทำผีมาอะไรก็บอกได้ที่ช่วยหัวหมูรถไถจากหัว
อุลตราซาวด์ไหมครับ
แล้วก็ไปแย่พิษช่องนี่คนคุก แม่เด็กหัวเหลืองหัวเหลืองเสือกไปแย่เข้าตูดเมียกู แม่เห็นคาจอเลยเหลืองเตอนึกว่าแต่ผมลูก
ผมพ่อมึงนี่ไม่เป็นสิน
ผม
ผมบ้านมึงนี่เป็นก้อน
ก็ตาลายตาลายกูเข้าเปลี่ยนแล้วมึงไม่ต้องรู้ดอกรู้แต่กูเกิดมากูก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ
พี่ป้อมมีหมูแล้ว
อย่าไปเลยอย่าไปแย่รูพิษเด้อ
ไม่มีโมดอกตอนแรกก็ ไม่มีดอก คันนี้ไปมามันมี มันจะไปขาไงเว้ยคนเกิดเนาะ ไว้ไม่ต้องเขาเรื่องเขาเล่าแล้วก็ฟังไปแท้ รู้คือพวกที่ข้านที่มัน
เดี๋ยว
เดี๋ยวก็จับเราวิ่งแล้วก็ปล่อยพืชเนี่ย
อย่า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 
นะ
อย่าอย่าไปดูแฟนคลับ
ใครเล่นบ้านไหน เสียใจ ไอ้วุฒิยังไม่ตายฉันไปอยู่แล้ว ไอ้วุฒิไหนเพื่อนกัน
มา ปีนี้ไม่มีโครงการหาเหรอแม่บันสิงห์
เอายัง
มีข่าวอยู่ หลวงพ่อกำลังสร้างปราสาท
โอ้ไม่ต้องสั่งกูก็ประสาทอยู่แล้วเนี่ย
เออไปเถอะไปเถอะมึงไอ้ประสาท
ไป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 
มึงจะพูด
ทำไมมึงไม่ต้องมาชี้หน้ากูเลยโอ้ยมึงไปเลยไปเลย
ไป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 อุลตราซาวต่อซะไปมึง
ไป
กูอุ่นแล้วกูอุ่นแล้ว
ต้องไม่เกรงใจผัวกูจะกระโดดถีบให้ดูเลยมึงเนี่ย
โอ้ถ้ากูไม่เกรงใจอีนี่ยืนเนาะ กูไม่กล้าถีบเลยกูว่าแมงตดอีทุเรศ
ไปเลยไปเลยจังไร
คุณนายเจ็บตรงไหนปวดตรงไหนหรือเปล่าครับขอโทษด้วยจริงๆที่ผมขุนไกรคนนี้ช่วยเหลือคุณนายได้ไม่ทัน
แหม